เราทุกคนรู้ดีนะครับว่า ดวงอาทิตย์คือแหล่งกำเนิดของชีวิต แต่ในอีกมุมหนึ่ง ดวงอาทิตย์ก็สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกทั้งใบของเราได้เหมือนกัน แล้วพลังงานมหาศาลที่เชื่อมดาวฤกษ์ของเราเข้ากับทุกสิ่งบนโลกเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวกัน เริ่มจากเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเป็นข่าวใหญ่ไป แล้วไปเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์เบื้องหลัง จากนั้นมาดูกันว่ามันส่งผลกระทบกับเราจริง ๆ ยังไง และปิดท้ายด้วยการแยกแยะกันให้ชัดๆครับว่า อะไรคือเรื่องจริง อะไรคือความเชื่อที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่ และนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำรา เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เอง ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โลกของเราเพิ่งจะเจอกับปรากฏการณ์สภาพอวกาศครั้งสำคัญไปหมาดๆ และผลกระทบของมันก็ส่งมาถึงประเทศไทยเราด้วยครับ คำถามก็คือ ไอ้เจ้าสิ่งที่พุ่งมาชนโลกเราเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คำตอบของเรื่องนี้อยู่ไกลออกไปมากเลยครับ ไกลถึง เก้าสิบสาม ล้านไมล์ที่ใจกลางระบบสุริยะของเรา นี่แหละครับ คือรายงานของจริงที่เกิดขึ้นในบ้านเราเลย GISTDA ของไทยเรานี่แหละ ที่ตรวจเจอพายุแม่เหล็กโลกระดับ จี สาม ซึ่งเกิดจากการปะทุบนดวงอาทิตย์โดยตรง แล้วผลกระทบที่เห็นชัดๆเลยก็คือ สัญญาณ จี พี เอส กับวิทยุความถี่สูงใช้งานไม่ได้ไปชั่วขณะหนึ่ง นี่แหละครับที่ทำให้เรื่องดาราศาสตร์ไกลตัว กลายเป็นปัญหาปากท้องที่จับต้องได้ขึ้นมาทันที โอเค เพื่อจะเข้าใจว่าพายุพวกนี้มันเกิดมาได้ยังไง เราต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอของมันเลยครับ นั่นก็คือดวงอาทิตย์ ซึ่งจริง ๆ แล้วได้ไม่ได้สงบนิ่งเหมือนที่เราเห็นนะ แต่มันเหมือนกับเครื่องยนต์แม่เหล็กขนาดยักษ์ที่เดือดพล่านอยู่ตลอดเวลา กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือคำว่าพลาสมาครับ ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ลูกไฟนะ แต่เป็นทะเลของอนุภาคมีประจุที่ร้อนจัดมากๆ และตามหลักฟิสิกส์ง่าย ๆ เลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่อนุภาคมีประจุมันเคลื่อนที่ มันจะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมา นี่แหละครับ ที่เปลี่ยนดวงอาทิตย์ทั้งดวงให้กลายเป็นโรงไฟฟ้าพลังแม่เหล็กขนาดมหึมา กระบวนการมันเหมือนกับการสะสมพลัง แล้วก็ปล่อยออกมาครับ คือความร้อนมหาศาลเนี่ยทำให้สนามแม่เหล็ก มันบิดเป็นเกลียวแล้วก็พันกันยุ่งเหยิงไปหมด ลองนึกภาพเชือกที่ถูกบิดจนตึงเปรี้ย สุดท้ายมันก็ทนไม่ไหวแล้วก็ขาดสะบั้นออกจากกัน ในจังหวะที่มันขาดนี่แหละครับ ที่พลังงานมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมาในคราวเดียว เพราะพลังงานมันถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แสงวาบนะครับ ให้ลองนึกภาพเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดยักษ์ที่ทำมาจากพลาสมากับสนามแม่เหล็ก หนักเป็นพันล้านตันเลย นี่คือกระสุนของจริงที่ดวงอาทิตย์ยิงออกมาจากผิวของมันเลยครับ ทีนี้ต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างลมสุริยะที่มันพัดเอื่อยๆมาหาเราทุกวัน กับพายุสุริยะที่เป็นเหมือนการระเบิดพลังพุ่งออกมาเป็นลำ อันนี้มันคนละเรื่องกันเลย ความรุนแรงต่างกันมากครับ แล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าไอ้ลูกกระสุนปืนใหญ่ที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้พุ่งออกไปในอวกาศที่ว่างเปล่า แต่ดันมีเป้าหมายเล็งมาที่โลกของเราแบบตรงๆเลย โชคดีที่เราไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับ โลกเรามีเกราะป้องกันส่วนตัวอยู่ นั่นก็คือสนามแม่เหล็กโลกที่เรียกว่าแมกนีโตสเฟียร์ มันเหมือนเกราะพลังงานที่มองไม่เห็น คอยปัดเป่าลมสุริยะในวันปกติปกติได้สบายๆเลย แต่ว่าการรับมือกับ CME ที่พุ่งเข้าชนเต็มๆเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ พอพูดถึง CME พุ่งชนโลก หลายคนอาจจะกลัวว่า โห รังสีอันตรายจะทะลุลงมาถึงพื้นดินหรือเปล่า หรือจะมีอนุภาคแปลกๆ ตกลงมาไหม แต่จริง ๆ แล้วอันตรายที่แท้จริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยซ้ำ คือชั้นบรรยากาศของเราเนี่ย มันหนา แล้วก็เก่งมากๆในการป้องกันอนุภาคต่างๆ ครับ เรียกว่าเป็นเกราะชั้นเยี่ยมเลย แต่สิ่งที่มันป้องกันได้ไม่เต็มร้อย คือความปั่นป่วนของสนามแม่เหล็ก ซึ่งไอ้เจ้าความปั่นป่วนนี่แหละครับ ที่เป็นศัตรูโดยตรงของโลกยุคใหม่ที่พึ่งพาไฟฟ้าของเรา ไอ้ความโกลาหลของสนามแม่เหล็กนี่เองครับ ที่เราเรียกว่าพายุแม่เหล็กโลก หรือ Geomagnetic Storm ลองนึกภาพสนามแม่เหล็กโลกของเราถูกบีบอัดอย่างแรง แล้วก็ดีดกลับอย่างรุนแรง เหมือนสปริงที่ขาดสะบั้น และผลกระทบของมันก็เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าโดยตรงเลย แล้วทำไมความปั่นป่วนของสนามแม่เหล็กมันถึงอันตรายล่ะ คำตอบก็คือ มันเป็นศัตรูตัวฉกาจของสิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกตัวนำโลหะยาวๆ อย่างเช่นสายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่โยงใยกันเป็นโครงสร้างพื้นฐานของสังคมเราครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูน่าตกใจนะครับ หนึ่ง ล้านแอมแปร์ นี่คือปริมาณกระแสไฟฟ้าที่พายุระดับรุนแรง สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดขึ้นในสายส่งไฟฟ้าได้ คือมันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาลไหลไปในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ ทำให้เกิดความร้อนสูงมากพอที่จะหลอมละลาย หรือทำลายหม้อแปลงไฟฟ้า ที่เป็นหัวใจของระบบไฟฟ้าทั้งระบบได้เลยค่ะ เขามีการจัดระดับความรุนแรงของมันด้วยนะครับ อย่างเหตุการณ์ในไทยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับ จี สาม ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ พอที่จะสร้างปัญหาให้ระบบดาวเทียมได้เลย แต่สเกลนี้มันไปสุดได้ถึงระดับ จี ห้า เลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาเตือนว่า ระดับนี้อาจทำให้โครงข่ายไฟฟ้าล่มสลาย หรือเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างได้เลยทีเดียว แล้วเรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ ในประวัติศาสตร์เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์ใหญ่ ๆ มาแล้ว ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี แปดร้อยห้าสิบเก้า ที่ทำให้ระบบโทรเลขทั่วโลกถึงกับลุกเป็นไฟ หรือใกล้เข้ามาหน่อยก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่ทำให้ไฟฟ้าดับทั่วเมืองควิเบกไปเลย นี่คือภัยธรรมชาติของจริงที่เคยสร้างความเสียหายจริงมาแล้วครับ พอเป็นปรากฏการณ์ที่มันดูยิ่งใหญ่แล้วก็ไกลตัวแบบนี้ ก็ไม่แปลกที่จะมีข่าวลือหรือความเชื่อผิดๆตามมาเยอะเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า อะไรจริง อะไรไม่จริง แล้วเรามีวิธีเฝ้าระวังเรื่องนี้กันยังไง สิ่งสำคัญเลยก็คือ ต้องโฟกัสไปที่ความเสี่ยงที่มีหลักฐานรองรับจริง ๆ นั่นก็คือภัยคุกคามต่อเทคโนโลยีของเรา ไม่ใช่ความกลัวเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องแผ่นดินไหว ที่ยังไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนครับ อันนี้เป็นคำยืนยันจากแวดวงวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ชัดเจนว่าพลังงานที่ขับเคลื่อนแผ่นดินไหวเนี่ย มันมาจากใต้เปลือกโลกของเราเอง ไม่ได้มาจากอวกาศหรือดวงอาทิตย์ครับ แต่ข่าวดีก็คือ เราไม่ได้สู้กับมันแบบมืดบอดนะครับ เรามีเครือข่ายดาวเทียม และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่กำลังเฝ้าจับตาดูดวงอาทิตย์อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเฝ้าระวังนี่แหละครับ ที่ช่วยให้เรามีเวลาแจ้งเตือนล่วงหน้าได้เป็นชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวันเพื่อเตรียมการป้องกัน ซึ่งมันเปลี่ยนภัยคุกคามที่เราคาดเดาไม่ได้ ให้กลายเป็นความเสี่ยงที่พอจะจัดการได้ แล้วเรื่องนี้ก็ยิ่งสำคัญมาก ๆ เลยในช่วงนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงพีคของวัฏจักรสุริยะรอบที่ ยี่สิบห้า หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ เรากำลังอยู่ในฤดูพายุของดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ซึ่งทำให้การทำความเข้าใจ และเตรียมพร้อมรับมือมีความสำคัญมากกว่าที่เคยเป็นมา ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ในเมื่อโลกของเราทั้งใบในปัจจุบันนี้ มันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า เราพึ่งพามันในทุกๆเรื่อง เราพร้อมรับมือกับพายุลูกใหญ่จากดวงอาทิตย์ครั้งต่อไปแล้วหรือยัง การรู้ถึงความเสี่ยงเป็นแค่ก้าวแรกครับ แต่การเตรียมพร้อมอย่างแท้จริง นั่นคือความท้าทายสูงสุดของเราทุกคน